Hello good morning
Good morning
Saturday morning
Good morning señorita.
อืมใส่หมวกขนาดนี้จะไปช่วยลุงตึงทำสวนเหรอลูก เดี๋ยววันนี้เป่าเปาเขาจะรีวิวของขวัญใช่ไหมคะ มีว่ายน้ำด้วยกิจกรรมวันนี้เยอะเลย บ้านเราก็จะมีปาร์ตี้อีกเช่นเคย
เน้นย้ำใช้คำว่าปาร์ตี้
<laughs> ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ เดี๋ยววันนี้รอดูไลฟ์ของเรานะคะ เป่าเปา bye bye ท่านผู้ชมเดี๋ยว bye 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 อ้าว ปฏิบัติ
bye bye ให้แม่ดูหน่อยสิคะ
bye bye
bye bye ทำไงคะ bye แบบสั้นๆแบบคนมันรีบ
อืม อ่ะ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 แอะแอะแอะแหมพอบอกแอะแอะทำไมมันยิ้มหวานนะจ๊ะแอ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 ะ ยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานอุ้ย
นี่แม่กิน